ของ nerdoptimize เนี่ยสรุปให้เราว่าเราควรทำคอนเทนต์ในเรื่องด้านไหนบ้างหรือเอาคอนเทนต์ไปทำอะไรบ้างอย่างเช่นอันดับแรกเนาะสุดยอด 10 โรงพยาบาลสัตว์ในกรุงเทพที่เจ้าของสัตว์เทใจให้สิ่งนี้นะครับนักการตลาดควรรู้ไว้นะครับก็คือเรื่องของการทำให้ยังไงให้แบรนด์เราติด Ai Search หรือว่าพวก Gemini ChatGPT เนี่ยให้มันดึงข้อมูลจากแบรนด์ของเราเนี่ยมาตอบให้กับลูกค้าเราได้เนาะซึ่งผมไปฟังรายการ The Rise of Intelligence มาเนาะก็คือคุณไอซ์จากบริษัท nerdoptimize เนี่ยมาให้ความรู้เรื่องนี้ให้เรา แล้วผมก็ลองทำตามดูว่ามันควรจะทำยังไงได้บ้าง เราสามารถที่จะทำเองได้ง่ายหรือเปล่าโดยที่เราไม่ต้องโค้ดเลย ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราจะ search Google ว่าเราอยากจะไปหาโรงพยาบาลสัตว์ที่มันดีในไทยเนี่ยเราไม่เสียตังค์เปล่าก็ลอง search Google ดูว่าโรงพยาบาลสัตว์ในไทยที่ดีนะก็ Google ไปปั๊บเรามาดูกันแบบดั้งเดิมก่อนนะแบบดั้งเดิมเนี่ยเวลาเรา search Google Search ใช่ไหมจะมีขึ้นมาเว็บไซต์ต่างๆ5เว็บไซต์4เว็บไซต์ top 10 ขึ้นมานี่คือเรียกว่าการทำ SEO ให้เว็บไซต์ของเราติด top 10 ในการ Search Engine นั่นเอง แต่ถ้าเราจะทำให้ Ai Search นะจะทำไงบ้างนะครับเราเอามาที่ ChatGPT ก่อนนะ ChatGPT เนี่ยสมมติว่าผมอยากจะถามคำถามด้วยกันเลยโรงพยาบาลสัตว์ในไทยที่ดีนะครับแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของการเป็น thinking ให้มันแบบ return คำตอบขึ้นมาว่าเนี่ยเอามาจากแหล่งข้อมูลอะไรบ้างที่มาตอบกับเราเนาะแล้วผมจะโน้ตท้ายทิ้งท้ายว่าให้เอาพร้อมแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่มาให้กับเราเนาะในการทำตรงนี้นะครับปุ๊บเราลอง search ไป สิ่งที่เราเขียนไปนี่คือเขาเรียกว่า prompt เนาะก็คือการที่เราป้อนคำถามเข้าไปเป็นคำเป็น string เป็น word เป็น prompt ขึ้นมาพอเราเอา prompt ให้กับ AI เนี่ย AI ก็จะไปหาคำตอบให้กับเรา โดยการทำ fan out meeting นะซึ่ง fan out meeting ก็คือการที่เราเอาข้อมูลจากหลายๆแหล่งเนี่ยมาระยำรวมกันเอ้ยไม่ใช่เอาข้อมูลหลายๆแหล่งเนี่ยมาตอบให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของเว็บไซต์ ข้อความรูปภาพวิดีโอต่างๆของต่างๆเอามาตอบให้กับเราให้มันตรงตัวกับ prompt ที่เราใส่เข้าไป จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะคำถามอะไรขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแหล่งอ้างอิงว่ามาจากเว็บไซต์อะไรนะครับ ตรงนี้เองนะครับที่มันมาจากซอสไอ้ซอสตรงเนี้ยเราสามารถที่จะสมมติผมเป็นแบรนด์ใหม่แบรนด์โรงพยาบาลสัตว์สีเทาผมตั้งชื่อแบรนด์โรงพยาบาลสัตว์สีเทาขึ้นมา ผมก็จะเอาแบรนด์โรงพยาบาลสัตว์สีเทาเนี่ยไปเกาะกับเว็บไซต์ที่มัน search ตรงนี้ขึ้นมา ผมเอาโรงพยาบาลสัตว์สีเทาเนี่ยไป co กับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อได้ไหมไป co กับจุฬาได้ไหมเพื่อที่จะได้มี keyword หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเหาฉลามนะเข้าไปร่วมกับเว็บไซต์ของบอทอ้างอิงที่ Ai Search เข้ามา พอครั้งหน้าปั๊บพอนานๆปั๊บมันมีเริ่มมีข้อมูลเยอะๆขึ้นว่าโรงพยาบาลสัตว์สีเทาเนี่ยไปอยู่กับเกาะกับกลุ่มพวกฉลามพวกเนี้ยเวลา search engine ขึ้นมาก็จะได้แบบเฮ้ยเห็นเราขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆด้วย เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อจริงไหมฮะหรือถ้าเราไปใน Google Search บางทีนะครับของ Gemini มันจะขึ้นมาให้แล้วนะครับไม่ตามนี้ก็คือมีลิงก์ให้เรานี่แหละนะครับมีลิงก์ให้กับเราว่าเนี่ยอ้างอิงมาจากที่ไหนบ้างนะครับลิงก์พวกเนี้ยคือสิ่งที่เราควรจะเอาเว็บแบรนด์ของเราเนี่ยไปเกาะกับลิงก์พวกนี้ไว้นะเพื่อที่จะได้แบบติด top 10 ในการ Search AI Engine หรือว่า Ai Search ขึ้นมาเนาะนี่คือของ Gemini นะผมก็เอาแบบนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเฮ้ยโลของรัฐบาลเนี่ยเป็นความน่าเชื่อถือนะเราเอาแบรนด์เนี่ยไปอยู่ในกับรัฐบาลไหมเอาแบรนด์ของเราเนี่ยไปอยู่กับมหาลัยเหล่านี้ไหมจะได้แบบมีชื่อติด top 10 ขึ้นมาด้วยในการทำ AI Search นะครับรวมไปถึงเนี่ยเว็บไซต์อะไรบ้างที่มีติดอย่างเช่นโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยอ้างอิงจากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อมีมาตรฐาน TAHSA มาตรฐานนี้คืออะไร เราจะเอาแบรนด์ของเราเนี่ยไปติดกับมาตรฐานนี้ได้อย่างไร อะไรประมาณนี้ก็เป็น keyword หนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการวินิจฉัยต่างๆ เรื่อง CT scan MRI เนี่ย เราสามารถที่จะดู keyword เหล่านี้อ่านคำศัพท์เอาไปทำ keyword ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆ ได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าครับ ปัญหาอยู่ที่ว่า Ai Search สมัยนี้มันไม่ใช่มีแค่ ChatGPT แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ Gemini 2 ตัวใช่ไหมเรื่องเนี่ยจะใช้แพลตฟอร์มไหนเนี่ยเราไม่รู้เลย ของบริษัท Nerd Optimize เนี่ยเขาทำเครื่องมือตรงนี้มาให้เรานะครับ เราไปที่เว็บไซต์ nerdoptimize.com นะแล้วก็เรื่องเครื่องมือฟรีจำลอง Query Fan Out นะครับ การทำ Query Fan Out เนี่ยก็คือการทำที่เราเปิดเราใส่ prompt เข้าไปหรือใส่คำถามให้กับ AI ของเราเนี่ยอย่างเช่นผมเอาคำถามเดิมเลยนะครับในไทยที่ดีนะครับ ผมก็ copy เนี่ยไปทำ Query Fan Out ในของเว็บไซต์ Nerd Optimize นะซึ่งต้องขอกราบขอบพระคุณมากของ Nerd Optimize เนาะเพราะว่าเขาทำมาให้ฟรี เราจะได้เรียนรู้กัน เราจะไม่ต้องไปเสียเวลาในการทำ search แต่ละตัว อย่างเช่นเอาคำถามนี้ไป search กับ ChatGPT คำถามนี้ไป search กับ Gemini ให้แหล่งอ้างอิงที่มันแตกต่างกัน เราก็จะไปหา keyword เนี่ยค่อนข้างจะร้อยแปดพันเก้าเยอะเกินไปนะครับก็หาเครื่องมือชื่อว่า Nerd Optimize เนี่ยมาทำหา Fan Out Meeting ในการทำคอนเทนต์ต่างๆ ให้ลำตรงตัวมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ผมลองใส่เนาะโรงพยาบาลสัตว์ที่ดีในไทยมีอะไรบ้าง ผลการค้นหาคือ 92%ก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ เชิงธุรกรรม เชิงข้อมูล เชิงพาณิชย์ อ่ะ อันนี้โคตรดีนะครับ คอนเทนต์ไทยเนี่ยเป็นเรื่องของการให้บริการข้อมูลต่างๆในการติดต่อ ดังนั้นการติดต่อสื่อสารเนี่ยที่ดีนะครับในการทำให้ Ai Search ขึ้นมาก็คือการติดต่อสื่อสารที่มีคำว่า 24 ชั่วโมง นะครับ หรือบทความเปรียบเทียบของตารางราคานะของโรงพยาบาลเอกชนกับโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ซึ่งผมเองดูแล้วก็น่าสนใจดีนะครับ หรือเราคิดไม่ออกเลยมาดูสรุปไอเดียของ Nerd Optimize เนี่ยสรุปให้เราว่าเราควรทำคอนเทนต์ในเรื่องด้านไหนบ้าง หรือเอาคอนเทนต์ไปทำอะไรบ้าง อย่างเช่นอันดับแรกเนาะ สุดยอด 10 โรงพยาบาลสัตว์ในกรุงเทพที่เจ้าของสัตว์เทใจให้ เราสามารถทำเขียนบทความหรือทำเป็นคอนเทนต์คลิปวิดีโอสั้นที่มี keyword ทางด้านนี้ขึ้นมาได้ แล้วเวลาเราทำ Ai Search ขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่มันติดเนี่ยจะเยอะมากกว่าทำ SEO นะครับ แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ยังไม่ทิ้งพื้นฐานของการทำ SEO เนาะ อย่างเช่นเราบอกว่าเนี่ย สมมติเรา search Google ใช่ไหมโรงพยาบาลสัตว์ที่ดีในไทยเนี่ย สุดท้ายแล้วที่มันดึงมาเนี่ยมันคือ top 10 ของ ลิงก์เว็บที่มันทำ SEO ที่ดีนะหรือว่ามีความน่าเชื่อถือกันแหละนะครับ ก็คือ Ai Search จะดึงเอาสิ่งที่มีความน่าเชื่อถือเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตามด้วย SEO ที่มีความจำนวนคนเนี่ยเข้าไปตอบ หรือว่าเข้าไปใช้งานมากสุด แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่เราทำ keyword บทความในเว็บไซต์ของเรา หรือว่าคอนเทนต์ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้มันตรงกับคำถามที่ prompt ของแชทแต่ละตัวเนี่ยในการเขียนเข้าไป มันเกิดจากการที่เราตั้งคำถามจากปัญหาที่ดีของลูกค้าจริง และเอามาตอบให้กับลูกค้าได้อย่างตรงตัวสั้นกระชับมากที่สุด และทำให้ลูกค้านั้นเคลียร์ที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของที่ดีในการทำที่เรานั้นจะเอาแบรนด์เราเนี่ยไปติด Ai Search หรือว่า SEO ได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ก็ลองไปเล่นกันดูครับ เรื่องของการทำ Query Fan Out นะของ Nerd Optimize ก็อยากให้ลองทุกคนเชิญชวนไปลองเล่นกันดูนะตอนนี้ก็ยังให้ใช้ฟรีอยู่นะแต่อนาคตเนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เป็นบริษัทเอเจนซี่เนาะในการทำแบรนด์ให้เราติด Ai Search นะครับต่างๆเนาะก็ลองเข้าไปดูกันได้เนาะของ Nerd Optimize จากคุณไอก็ขอบคุณมากครับวันนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับ